อย่าเพิ่งเปิดเพลงนะ <laughs> อย่าเพิ่งเปิดเพลง กลัวเขาเปิดเพลง คุณเพียว คุณเพียวยอด สวยงามมากครับ คุณทองแอนใช่ค่ะ สวยดู มีต้นกระบองเพชรเห็นไหม สวยเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศดี อืม น้ำลำไยแพงมากเพื่อนๆ ค่ะ โอ้สัญญาณแขวน สัญญาณมันจะตัดก็ไม่เป็นไรหรอกนะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราก็นั่งคุยกันตรงนี้แหละ ถามทุกสุขนานาสาระ ขอให้เพื่อนๆยอดวิวปังๆ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ เพื่อนๆขอบคุณพี่ๆขอบคุณกันเลยชื่น นั่น เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเดินมาตรงนี้ เดี๋ยวสวัสดีเก้าทิพย์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณบ้านเก้าทิพย์นี่ก็ไปเที่ยวทะเลมาใช่ไหมคะเนี่ย ดูบรรยากาศนะคะทุกคน มา อ่ะอุตส่าห์เดี๋ยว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 นั่งเฉยๆละ เดี๋ยวถ้าเราลุกไปเดี๋ยวเด็กก็จะนี่ ให้เปิดค่าการมองเห็นให้สักครึ่งชั่วโมง จริงๆอ่ะวันนี้อยากไลฟ์ให้ถึงได้ถึงชั่วโมง ก็ เลือกร้านข้าว เพื่อนเยอะมาก กินอย่างน่ะน้ำลำไยค่ะดารณีกินน้ำลำไยอยู่ที่ตรงสนามสนาม อินฟินิตี้บอก เนาะบรรยากาศสดชื่นค่ะคุณนุชบรรยากาศดีมากๆเลย เลยขอแปะไว้ก่อน ก็เลยเหนื่อยมากวันนี้ขอมานั่งชิวๆแป๊บนึง แม่เล็กสวัสดีลูกสาวเด้อจ้ะ สวัสดีทุกท่านในห้องครับคุณทอมแอนทองแอนนะคะมาเจนจะพาไปดูบรรยากาศ เพราะว่าวันนี้เจนมาทานข้าวนอกบ้าน ก็เลยแบบอาจจะไม่ ไม่สะดวกสักเท่าไหร่แต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆขอบ อาเจนจะพาไปดูต้นคริสต์มาสนี่ต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสสวยๆ โตอู่เจริญยนต์สันบุรีนะคะสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ขนมเข่งเบียงโกไสไลฟ์สไตล์นะคะสวัสดีแม่ขนมเข่งจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ กินก้อนพี่น้อง มื้อนี้บ่ทันได้กินข้าวอยู่พี่น้องกินกินแต่กาแฟ ขออนุญาตแกะเนาะน่าจะน่าจะน่าจะดีขึ้นแล้วแหละ อู้อู้ยังเลยยังเลยเพื่อนๆอ่ะขอแปะไว้ก่อนยังเลยแซ่บพี่น้อง อยากจะพาเพื่อนๆไปดูนั่นน่ะลูกไอ้นั่นน่ะ ลูกอะไร หวานหวานอืม อ่า สาว สัญญาณหายอีกแล้วค่ะ อึ๊บ ครับสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณอุมา แล้วก็เลยมาทานข้าวที่นี่เลย วันนี้แทบแบบไม่มีเวลาเข้าไปเที่ยวหาเพื่อนๆที่ไหนเลย ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านไหนเลย แต่ก็พยายามเข้าไปไลฟ์สดหลายๆห้อง สวัสดีค่ะ คุณอุมาพรบุญรอด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ่าวเนงลองลิ้นสวัสดีค่ะ คุณอุมาพรสวัสดีนะ ข้าวเลยวันนี้ อ่ะน้องเหมียว ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณอุมาเป็น เป็นภูเขาแล้วทีนี้พระอาทิตย์ตกอ่ะมองไม่เห็นเนาะช่วงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าค่ะเสียดายไม่งั้นจะสวยมากนี่เขาเริ่มเพื่อนๆต้นคริสต์มาสเขาเริ่มเปิดไฟแล้วนะเริ่มสวยงามแล้วเนี่ย เริ่มบรรยากาศดีแล้ว เดี๋ยวเจนจะพาเพื่อนๆเดินไปดูต้นคริสต์มาสแล้วก็ นะเพื่อนๆอยู่ติดนครปฐมนะแต่มีภูเขาที่แบบว่าโอเคมากๆสั่งกับข้าวไว้แล้ว แต่ค่ะคุณอุมาพรบุญรอดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ่าวเนงลองลิ้นสวัสดีค่ะคุณอุมาพรสวัสดีนะ สวยไหมคะทุกคน นี่ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ เพื่อนๆขอบคุณพี่ๆขอบคุณกันเลย เด้อจ้ะ สวัสดีทุกท่านในห้องครับคุณทอมแอนทองแอนนะคะมาเจนจะพาไปดูบรรยากาศมาราชบุรีค่ะเพื่อจะมาบริจาค แตนเต้นเต้นดูสิคะ เพิ่งเพิ่งจะเสร็จจากภารกิจ ดีมากๆเลยค่ะ ว้าว สวยค่ะดูบรรยากาศนะคะ เพราะว่าคนที่ทานข้าวเขาก็รอทานข้าว <laughs> รอทานข้าวมาไลฟ์สดแป๊บหนึ่งโอเคแล้วค่ะโอเคแล้วใช่ไหมคะคุณนุชคุณนุช งานมันจะตัดก็ไม่เป็นไรหรอกนะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราก็นั่งคุยกันตรงนี้แหละถามทุกสุขนานาสาระ ขอให้เพื่อนๆยอดวิวปังๆ ว่าเห็นป้ายตรงเนี้ยป้ายป้ายร้านข้าวคงไม่เป็นไรมั้งทุกคนเนาะ โอเคค่ะคุณอุมาพรขอบคุณมากๆนะคะไว้เจนจะขึ้นไปเที่ยวเที่ยวบ้านนะคะคุณคุณคุณอุมาพร สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลย อ่ะกินน้ำลำไยไป คุณรัตนาแฟนคลับสวัสดีค่ะครูน้อยสวัสดีค่ะดูบรรยากาศนะคะดูภูเขาภูเขาที่ราชบุรี <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ เพื่อนๆขอบคุณพี่ๆขอบคุณกันเลย ขอบคุณมากๆนะคะที่แวะมาให้กำลังใจเราน่าจะตั้งค่าไว้ตั้งแต่ทีแรกเนาะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะทุกคน สวัสดีก่อนปีใหม่ปีใหม่นี้ก็ขอให้สุขภาพ อืม ตอนเราไลฟ์สดที่แรก เห็นน้ำแล้วสดชื่นนะคะทุกคน คุณนุชซี่ เฮียจมแล้ว ดารณีจันทบุตรบอกเฮียจมแล้วนี่แหละจะไปแล้วค่ะดารณีจันทบุตรจ้าคุณนุชซี่สวยรวยอินฟินิตี้บอก bye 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 เช่นกัน เนี่ยถ้าเวลาเราออกจากบ้านนะเพื่อนๆออกเดินทางมาจากบ้านน่ะไม่ได้ไม่ ค่ะ โอสัญญาณแขวน มาราชบุรีค่ะเพื่อจะมาบริจาค แตนเต้นเต้นดูสิคะ เพิ่งเพิ่งจะเสร็จจากภารกิจ ทุกท่านเมื่อตอน มาถึงราชบุรีช่วงประมาณสักบ่ายสามบ่ายสามโมงก็ไปไลฟ์เพจหมามิเจนเหมือนกันค่ะเพื่อเปิดค่าการมองเห็น สวยไหมคะทุกคน นี่ค่ะ ข้างหลังเจน บรรยากาศดีมากทุกคน กลม อะไรนะลูกอะไรตุมกาอะไรสักอย่างน่ะสวยๆแต่กลัวเดินไปแล้วกลัวสัญญาณหาย ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเจนจะไปเยี่ยมบ้านนะวันนี้เจนก็ขอลงไลฟ์ตรงนี้ บ๊ายบายขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากมาก เห็นว่าพี่น้องคุณน่ะว่างญี่ปุ่นน่ะ <laughs> ดูรางวัล อ้อยอ๋ออยู่ห่าง ไวไฟ มากเดี๋ยวสัญญาณจะไม่ค่อยดี มีของขวัญด้วย คุณสุสุพันนีนะคะสุพันนีแสงอรุณ นะเพื่อนๆอยู่ติดนครปฐมนะแต่มีภูเขาที่แบบว่าโอเคมากๆ สั่งกับข้าวไว้แล้ว แต่ แฟมิลี่นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆที่แวะมาทักทายแวะมาให้กำลังใจนะคะวันนี้เจนก็จะขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะทุกวันนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลยเหนื่อยมากวันนี้งานเยอะมากเพื่อนๆจะปีใหม่แล้ว น้ำลำไย เพื่อนเยอะมาก กินอย่างน่ะน้ำลำไยค่ะดารณีกินน้ำลำไยอยู่ที่ตรงสนามสนาม หวานหวาน อ่า สาว ข้างหลังเจน บรรยากาศดีมากทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะหันน้ำลำไยออกกัน ดูภูเขาค่ะดูภูเขา ภูเขาสวยงาม หายสะดุดแล้วเนาะน่าจะหายสะดุดแล้วคริสต์มาสเขาสวยๆเห็นนะ สวัสดีครับผมคุณธัญกรแฟมิลี่เป็นภูเขาแล้วทีนี้พระอาทิตย์ตกอ่ะมองไม่เห็นเนาะช่วงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าค่ะเสียดายไม่งั้นจะสวยมากนี่เขาเริ่มอ่าเจนจะขอไลฟ์สดอีกสัก หกเจ็ดนาทีเนาะก็เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในละเพราะว่าเข้าไปข้างในมันเข้าไปไม่ได้ค่ะเพราะหลบป้ายค่ะกลัวเห็น